สวัสดีค่ะ Saly indy Tarot มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับ เขาเรียกว่าดวงความรักนะคะ ตามธาตุเกิดเนาะประจำเดือนมีนาคมนะคะ 2563 นั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของชาวธาตุดินนะคะธาตุดินก็คือผู้ที่เกิด ราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกรนั่นเองนะคะ ก็จะดูให้กับคนโสดนะคะ คนมีคนคบคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็คือเป็นการอ่านไพ่โดยทั่วไปนะคะ เราไม่ได้เจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมแล้วก็รับฟังกันด้วยละกันเนาะสำหรับ Saly indy Tarot นะคะต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่ ยังคงติดตามกันอยู่นะคะ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ รวมถึงยังเข้ามาคอมเมนต์กันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ยังคงเข้ามาทักทาย ถามไถ่ดูดวงส่วนตัวกัน อันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสำหรับ ชาวธาตุดินนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ วันนี้พื้นหลังอาจจะแบบ แรดูแปลกๆไปบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะเรามาดูนะคะ คนโสดนะคะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเดือนมีนาคมนะคะ 2563 นั่นเอง เห็นไหม เห็นกันอยู่เนาะ คนโสดนะคะ เหมือนที่ดูให้ไปแบบเขาเรียกว่า ดูให้ในส่วนของดวงทั่วไปอะดวงทั่วไป นะ ก็ สำหรับคนโสดนี่จะบอกว่า เริ่มรู้สึกว่าเหมือนได้มีการเริ่มต้นใหม่แล้วนะแต่อย่างที่บอกเนาะว่ามันคงเป็นการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองเพราะตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณปิดหูปิดตาปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองไปแล้วนะคะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็เดินออกมาจากสถานการณ์ที่มัน คลุมเครือนั่นเองสำหรับคนโสดเนาะก็คือออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ นะคะในที่นี้บางคนอาจจะเริ่มต้นใหม่กับ ใครสักคนหนึ่งแล้วก็ได้อาจจะมีการพูดคุยกันอยู่นะคะแล้วก็อาจจะ กำลังจะไปต่อก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าถามในลักษณะของคนโสดแล้วเนี่ยมันน่าจะ เขาเรียกว่าเริ่มต้นใหม่กับตัวเองรักกับตัวเองอะค่ะมากกว่าเนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะลุยงานมากกว่าด้วยนะคะมุ่งไปทางเรื่องของการงานมากกว่าด้วยนั่นเองนะคะสำหรับคนโสดเนาะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะว่าคนโสดนะ เขาเรียกว่าจะเจอใครไหมสำหรับ เดือนมีนาคมนะคะ ใช่ค่ะ คนโสดหนึ่งเลยถ้าคุณไม่ได้เป็นตัวเลือกใครตอนนี้นะถึงได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์เนี่ยในอนาคตข้างหน้าคุณอาจจะมีคนให้คุณเข้ามาเลือกแล้วก็ให้คุณเข้ามาตัดสินใจแต่ในที่นี้ก็ต้องให้ระวังนิดนึงนะคะในส่วนของอาจจะไปเจอใครที่มี แฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะก็ให้ระวังกันนิดนึงเนาะเพราะว่าบุคคลคนนี้เขาอาจจะเข้ามาหาคุณนะคะคุณอาจจะเป็นตัวเลือกหรือว่าเขา ไม่ใช่สิ คุณอาจจะเป็นตัวเลือกหรือว่า คุณกำลังมีช้อยเยอะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะนั่นเองก็แปลได้ สองอย่างนะโอเค เรามาดูในส่วนของคนที่มี คนคบคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหน่อยสิ วันนี้ฉากมันจะแปลกๆหน่อยนะ ก็ให้เพื่อนๆรับชม <laughs> สำหรับชาวธาตุดินนะคะคนที่มีคนคบคนคุยเนาะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเป็นยังไงบ้างจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเดือนมีนาคม 2563 ชาวธาตุดินก็คือชาวราศีพฤษภกันราศีมังกรเอง ส่วนการแบ่งธาตุอันนี้เดี๋ยวลี่จะ ก็คือเขียนเอาไว้ใต้คลิปนะคะก็เพื่อนๆก็ไปดูกันละกันนะคะว่า ราศีไหนนะคะเป็นการแบ่งธาตุไปเนาะ สำหรับคนที่มีคนคบคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอันนี้อาจจะมีเรื่อง เขาเรียกว่า อาจจะมีปัญหาทะเลาะ เบาะแว้งกันนิดๆนะแต่ว่าไม่ใช่มาจากตัวเองหรอกนะไม่ใช่มาจากคู่ของตัวเองด้วยมันอาจจะมาจากคนรอบข้างนะคะก็ให้ระมัดระวังกันนิดนึงในส่วนของ คนที่มีคนคบคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะแต่ว่าคุณเองก็เริ่มมองหาเขาเรียกว่าความยุติธรรมให้กับตัวคุณเองละในเมื่อบางครั้งบางทีมันไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะแล้วเขาก็ เขาเรียกว่าเขาก็ไม่ค่อยที่จะสนใจใยดีเท่าไหร่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เริ่มที่จะ มองหาความยุติธรรมให้กับตัวคุณเองและมองหาความสุขให้กับตัวเองบ้างและนะบางคนอาจจะเริ่มที่จะ move on แล้วก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูซิว่า ในเดือน มีนาคม มันจะชัดเจนบ้างหรือเปล่า ในเมื่อคุณก็เหมือนเริ่มรู้ตัวแหละเนาะว่าเขาเรียกว่า ในเมื่อความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนเนี่ยคุณก็เริ่มที่จะแบบว่าโฟกัสนะโฟกัสตัวเองนะหันมารักตัวเองให้มากขึ้นแต่คุณก็ยังคงเฝ้ามองเขาอยู่แล้วคุณก็เฝ้ารอเขาอยู่เหมือนกันนะในขณะเดียวกันเนี่ย คุณก็เลือกที่จะปล่อยให้มันเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นนั่นเองนะคะคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณเริ่มรักตัวเองมากยิ่งขึ้นอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นเพราะฉะนั้นถามว่ามันจะชัดเจนไหมในณขณะนี้มันก็คงยังไม่ชัดเจนต่อไปคุณก็เฝ้ามองที่อยากจะให้มันชัดเจนแต่ว่าคุณก็เริ่มรู้สึกว่า อยากที่จะปลดปล่อยอะไรบางอย่างจากตัวคุณละก็ในเมื่อมันไม่ชัดเจนก็ปล่อยให้มันไม่ชัดเจนต่อไปแบบนี้นะคะคุณก็ยังคงเขาเรียกว่ามุ่งมั่นนะคะมุ่งมั่นแล้วก็ แน่วแน่ที่จะอยู่แบบเนี้ยต่อไปมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั่นเองเนาะสำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ยังไม่ชัดเจนต่อไปก็ปล่อยให้สถานการณ์มันคลุมเครือแบบเนี้ยต่อไปก็รู้สึกว่ามีความสุขดีนั่นเองนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะเรามาดูสำหรับคนที่มีคู่กันบ้าง คนที่มีคู่ชาวธาตุดินเป็นยังไงคะ เฮ้ยกระเด็น คนที่มีคู่ชาวธาตุดินนะคะชาวธาตุดินพฤษภนะคะราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกรโอเค คนที่มีคู่แล้วเป็นยังไง คนที่มีคู่แล้วเหมือนมี กำแพงเข้าหากันอยู่เนาะอาจจะเป็นเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งนะคะ ในที่นี้อาจจะมีเขาเรียกว่าความตึงเครียดอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะในส่วนของความสัมพันธ์แต่จริงๆแล้วดูแล้วก็น่าจะดูมีความสุขดีแหละแต่มันแอบเหมือนมีความระแวงอะไรบางอย่างคุณอาจจะไปล่วงรู้ เขาเรียกว่าอะไรบางอย่างมาก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็เขาเรียกว่าไม่สนใจดีกว่าไม่สนใจแอบคิดมากอะแต่ว่าก็ไม่สนใจดีกว่านะเพราะว่าไม่รู้จะสนใจไปทำไมนะสนใจตัวเองก็เครียดนะเปล่าๆนั่นเองเนาะมันมีความรู้สึกระแวงในส่วนของความสัมพันธ์นะแต่ว่าก็ยังคงมีความ เขาเรียกว่า มันจะบอกว่านิ่งเฉยก็ไม่ได้มันก็คิด50แล้วก็ปล่อยวาง50ดีกว่ามันจะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะอ่ะดูซิว่ามันมีเรื่องอะไรแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะในเดือนมีนาคมสำหรับคนที่มีคู่ โอเค มันก็เหนื่อยนั่นแหละในความสัมพันธ์เนาะแต่ว่าในที่นี้คุณก็แอบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปล่อยวางละคุณเริ่มรู้สึกปล่อยวางกับความสัมพันธ์คุณเริ่มรู้สึกว่าช่างมันเถอะปัญหามีก็ เขาเรียกว่า เดินต่อไปก็ไม่ได้น่าจะเดินต่อไปก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็อยู่แบบนี้แหละดีแล้วนะคะปัญหาทุกปัญหามันน่าจะมีทางแก้ไขนะคะตามที่ไพ่บอกมันก็จะเป็นประมาณนั้นสำหรับคนมีคู่ซึ่งจริงๆแล้วโดยรวมทั่วๆไปแล้วสำหรับชาวธาตุดินเนี่ยนะคะมันไม่น่ามีอะไรมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมันมีแค่ปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกๆจิกๆความเบื่อหน่ายอะไรเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าอาจจะด้วยทั้งสองคนอาจจะทำงานกันเยอะทั้งคู่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรสำหรับคนที่มีคู่แล้วนั่นเองเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักเดือนมีนาคมนะคนโสดคนมีคนคบคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและก็คนมีคู่นะคะอ่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกอกถูกใจนะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะคะ Saly indy Tarot ก็ขอบคุณมากๆเลยเนาะสำหรับคลิปชาวธาตุดินก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ